ธนาคารกลางทั่วโลกนะครับแห่ตุนทองคำเพิ่มนะครับสูงสุดในรอบ 55 ปี ในฝั่ง Bitcoin นะครับมีโอกาสขึ้นไปแตะ 23 ล้านเหรียญต่อ1 Bitcoin แล้วก็เป็น Store of Value หลักของโลก มีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เรามาดูกันครับ และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย OKX นะครับ OKX เนี่ยเป็น Cryptocurrency Exchange นะครับที่ใหญ่อันดับ 2 ของโลกเลยนะครับแล้วก็มีvolume การเทรดในตลาดฟิวเจอร์นะครับที่เยอะเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับนอกจากนี้นะครับเขายังมีฟังก์ชันในการเทรดการลงทุนอื่นๆให้เราด้วยนะไม่ว่าจะเป็นตลาด spot นะครับทางฝั่ง NFT นะครับหรือว่า OKX Earn นะครับสำหรับเพื่อนที่อยากเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆนะครับ ผมก๊อฟลองทุน ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆเนี่ยอยากสนับสนุนเรา และดูรายละเอียดความรู้กับ Technical ทางด้าน Cryptocurrency เพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ล่างได้เลยครับ นอกจากนั้นนะครับเรามีกลุ่มไลน์ไม่แชทนะครับแล้วก็ในฝั่ง Discord นะครับที่เพื่อนสามารถเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับเรื่องการลงทุน เกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์กราฟทางด้านคริปโต และการวิเคราะห์ Master Trader ด้วย เพื่อนสนใจก็คลิกลิงก์จอยไปพูดคุยกันได้เลยครับ และก่อนเริ่มที่ข่าวแรกนะครับ ผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมนะ ซึ่งตอนนี้เริ่มปีใหม่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เริ่มในฝั่งของ week ใหม่ด้วยนะครับ ใน week นี้ดังนั้นเนี่ยก็จะมีสัญญาณอะไรที่เราสามารถมาวิเคราะห์กันได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้ในภาพมันเนี่ยมันก็ไหลลงมาเนาะจากขึ้น peak นะครับประมาณ 68,000นะครับโดนกดลงมาก็มี 3 แท่งที่เป็นลักษณะของ Big Black เกิดขึ้น ดันลงมาดันลงมาดันลงมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีการดันลงมาเกิดขึ้นอีก ดังนั้นเนี่ยทำให้ตัว price ราคาเนี่ยมันไหลลงมาทะลุตัวเส้น EMA 200 ตรงนี้ นานละประมาณครึ่งปีได้ละนะครับ ตอนนี้เริ่ม January แล้วนะครับ แล้วก็เปิด ตัวแท่งมาเป็นลักษณะของสีแดงอยู่นะครับ ตอนนี้มันมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับ ตอนนี้ในภาพมันเนี่ยมันก็มีแนวรับแถวประมาณ 6,700 เลยนะครับ ในภาพมันเนาะ ซึ่งถ้าเกิดเราวัดตัว Fibo เนี่ยมันจะมีกล่องที่สามารถลงไปได้เนาะเราลองเปิดให้ดูนิดนึง ก็จะมีกล่องเนี้ย แถวประมาณ 11,000นะครับ จนถึงประมาณหมื่นกลางๆ 13,000นะครับ ที่มีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปนะครับ ตอนนี้ก็มีตัวแท่งที่ดูเหมือนจะอ่อนแรงนะครับ ในการปรับตัวลงก็คือพวกสัญญาณเป็นแท่งเล็กๆอ่ะหรือว่าพวกโดจิเกิดขึ้นนะครับ 2 แท่ง 3 แท่งละนะครับ ซึ่งก่อนที่จะปรับตัวขึ้นมาเป็น bull run เนี่ย มันจะมีสัญญาณพวกนี้เกิดขึ้นให้เราเห็น เพื่อเราสังเกตดู การปรับตัวลงมาใช่ไหมเทลงมาปุ๊บ จะมีสัญญาณเล็กๆพวกนี้ แล้วสิ่งที่มันตามมาก็คือลักษณะของการทำ bullish engulfing ก็คือมีแรงดันขึ้นมาซื้อขึ้นมานะครับเราอาจจะต้องรอสัญญาณพวกนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เข้ามาใน stage ของการสะสมละ ผมมองนะ ไม่ใช่ stage ที่จะมา cut loss หรือว่าจะมาแบบขายทิ้งอะไรเงี้ยนะครับสำหรับ BTC เนาะคราวนี้ในตัวอื่นเนี่ยเราอาจจะต้องไปดูกันอีกทีว่าเทคนิคเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเนี้ย BTC ยังไม่ทำ new low นะครับจากที่เราคุยกันในไลฟ์เนี่ยว่าถ้ามันยังไม่ new low เนี่ยมันก็มี stage ที่จะย่อเป็น 2 แล้วขึ้นต่อได้นะครับแต่เอาคอยบางตัวเนี่ยที่ new low ไปแล้วเนี่ยพวกนั้นเนี่ยทางเทคนิคเนี่ยมันก็จะดูไม่ค่อยน่าสนใจ นะครับคราวนี้ในฝั่งของดาวโจนส์นะฮะ ดาวโจนส์ในภาพมันกันมากนะครับก็มีการย่อลงมานะครับย่อลงมา แล้วก็ตอนนี้กำลังเริ่มนะเริ่มปีใหม่ NASDAQ นะครับก็ไม่ค่อยสวยเลย มีสัญญาณเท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 ลงมาอีกนะครับในภาพมันเนาะทองคำเป็นไงบ้าง ทองคำมีสัญญาณซื้อกลับ นะครับเราตอนนี้ก็มีตัวเลขนะครับที่บ่งบอกถึงธนาคารกลางเขาเข้ามาแห่กันสะสมกันมากขึ้นด้วย สูงสุดในรอบ 55 ปีเลยนะ เดี๋ยวจะมาคุยกันนะครับ ก็ดันขึ้นมานะครับอ่ะ น้ำมันก็ยังทรงๆอยู่ ดูเหมือนจะลงมา test แถวเส้น EMA 200 นะครับ EMA 50 หรือว่า200 เนี่ยขอเปิดนิดนึงสีขาวผมใส่เป็น50เพราะว่าตอนนี้มีการเพิ่ม indicator ใหม่หนึ่งตัวเป็น 200 ด้วย เดี๋ยวจะมาพูดคุยกับเพื่อนเพิ่มเติมนะครับ ในฝั่งของ BTC เราคุยกันไปแล้วนะครับ ETH นะครับ ETH เนี่ยก็หลุด EMA 50 ลงมาเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าดูในภาพ week เนี่ย เราลองซูมเอาออกมา ภาพ week เนี่ยยังมีสัญญาณการออกข้างอยู่ ดังนั้นเนี่ยสุ่มเสี่ยงนะที่จะลงไปเฮือกหนึ่งได้ ลักษณะของการออกข้าง sideway เป็นสามเหลี่ยมแบบเนี้ย สำหรับ ETH เนี่ย เป็นลักษณะของการ sideway เก็บของเพื่อที่ลงต่ออีกเฮือกนะครับ ตรงนี้จะมีลักษณะของการเป็น wave 4ค่อนข้างเยอะเลย นะครับ ในฝั่งของ BTC ดูภาพ week นิดนึงว่าเป็นยังไง ภาพ week BTC ก็เหมือนวิ่งออกข้างเหมือนกัน นะครับ วิ่งออกข้างเหมือนกัน แล้วก็มีสัญญาณพวกนี้ doji นะครับลังเลลังเล ซึ่งการลังเลตรงนี้มันไม่มีการขึ้นไปลังเลหรือว่ายืนบน เส้น EMA 12 ซึ่งเป็นเส้นค่าเฉลี่ยแรกยังไม่ขึ้นมายืนเลย ดังนั้นเนี่ยมีการสุ่มเสี่ยงที่จะลงอีกเฮือกหนึ่งได้ ก็จะมีโอกาสลงไปแถว target ที่เรามองไว้ในภาพมันเมื่อกี้ นะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเพิ่มเติมแล้วกันเนาะซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปเจาะลึกนะว่าหลังจากนี้มันมี situation ที่จะเกิดขึ้นยังไงได้บ้างในฝั่ง BTC ในฝั่ง ETH ซึ่งเป็น 2 เหรียญใหญ่ นะครับ คราวนี้มาดูกันในฝั่งดอลลาร์กันบ้างว่าในภาพ week เนี่ยที่เขาปิดกันมาปิดต่ำนะทะลุ EMA 50 ลงมาละภาพ week นะในภาพมันเนี่ย ดูซิเป็นยังไง ในภาพมันเนี่ยดูเหมือนนะผมว่าดูเหมือนน่าจะยังยืนอยู่ได้ ยังยืนอยู่ได้ยังยืนอยู่บนเส้น EMA 12 อยู่นะครับ แล้วก็มีแถวประมาณ EMA 26นะ100 แล้วก็ 97 98 เลย ซึ่งตรงนี้สัญญาณของภาพมันเนี่ยเป็นลักษณะของ bull run อยู่ ในปีนี้ผมว่าตัวดอลลาร์เนี่ยอาจจะมีการปรับ sideway ออกข้างได้ คืออาจจะไม่ได้ลงลึกมากกว่านี้แล้วอะแต่ sideway ออกข้าง นะครับ อาจจะไม่ใช่ปีของดอลลาร์ ปีดอลลาร์เนี่ยคือปีที่แล้ว bull run ขึ้นมาละปื้นขึ้นมาละ ดังนั้นต้องมีการย่อเกิดขึ้น นะครับ แต่จะเป็นปีของพวกทรัพย์สินเสี่ยงต่างๆนะครับ อย่างที่ผมมองเนี่ยจะเป็นปีของบิตคอยน์ด้วย แล้วก็เป็นปีของทองคำ นะครับ ทองคำขึ้นมาก่อนหน้านี้ละ แล้วขึ้นมาตอนช่วง ครึ่งปีนะ ครึ่งปีก็คือแบบช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมาลงไป peak ๆแล้วก็ขึ้นมา ช่วงไตรมาสสุดท้ายนะครับ ในฝั่ง BC เนี่ยก็ดูเหมือนจะลงมาค่อนข้างสุดละ อาจจะมีจุดที่ dump อีกนิดนึงนะครับ ประมาณหมื่นกลางๆ เดี๋ยวเรารอดูกันแล้วกัน คราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของข่าวกันนิดนึงว่ามีอะไรมาอัปเดตกันบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ ตัวเลขของตู้ ATM Bitcoin นะครับ มีการปรับตัวเพิ่มมากขึ้นอีกประมาณ 4,000 กว่าตู้นะ ในช่วงปี 2022 นะฮะ เขาบอกว่ามันมีการขยายเกิดขึ้นในช่วงลักษณะของตลาดที่เป็นตลาด bear market ด้วย ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีการส่งสัญญาณการใช้งานแบบจริงๆ หรือว่า adoption เพราะว่าตู้ ATM เนี่ยจะเป็นลักษณะของการกดมาใช้ retail ละ หรือว่าการมาใช้ในการจับจ่ายใช้สอยอะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นสัญญาณพวกนี้อาจจะเป็นสัญญาณที่เฮ้ยมันมีการใช้งานเกิดขึ้นจริงเพิ่มมากขึ้นนะครับ เขาก็บอกว่าตัวเลขเนี่ยมันมีการปรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ Data Show เนี่ยว่าปัจจุบันมีทั้งหมด 38,601 ตู้ ATM Bitcoin นะครับ ซึ่งมีการปรับตัว increase เนี่ยเพิ่มมากขึ้นกว่า 6,000 กว่าตู้เลย ถ้าเกิดเรานับจากช่วงธันวาคมนะในปีที่แล้ว นะครับ เทียบกัน อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะอันนึงนะครับ ในฝั่งของ นี่ คุณโรเบิร์ตคิโยสกินะครับ หรือคนที่เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะ แนะนำให้เข้าไปช้อนบิตคอย ในเขามีการทวิตนะ แล้วก็เตือนว่ากฎระเบียบที่จะมาขยี้ตัวเอาคอยเนี่ยก็คือ มันหมายถึงว่าตัวรัฐบาลต่างๆที่มีการออกกฎระเบียบมาเนี่ยอาจจะมีการเข้ามาขยี้เอาคอยมากขึ้นประมาณนั้นนะฮะ คราวนี้เขาก็บอกว่า มีคำถามนะครับบอกว่าคุณจะเข้าไปลงทุน Bitcoin เพิ่มไหมเขาบอกว่าใช่เขาค่อนข้างตื่นเต้นมากๆนะกับ Bitcoin แล้วเขาก็บอกว่ามันเหมือนลงมาในจุดที่น่าสนใจมากๆ เหมือนตอนช่วงที่ Gold เนี่ย correction ลงมาหรือว่า Silver หรือว่า Oil อะไรเงี้ยนะครับ ก็เขามองเป็นเขาเรียกว่าทรัพย์สินอันนึงแล้วกันที่สามารถเข้าไป เก็บสะสมได้นะครับ แล้วเขาก็บอก Happy New Year อะไรก็ว่าไปตรงนี้ นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกัน อันนี้เป็นนักลงทุนอันดับต้นๆนะที่เขาได้มีการเขียนหนังสือ แล้วก็มีคนที่เข้าไปอ่านกันเยอะมากนะครับ พ่อรวยสอนลูกนะฮะ คราวนี้มาดูกันความกาวเพิ่มเติมนะครับว่า Bitcoin เนี่ยมันจะมี stage ของมันที่น่าจะปรับตัวขึ้นไปหลังจากนี้ได้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปแตะ 23 ล้านดอลลาร์ แล้วก็จะกลายเป็น store of value หลักของโลกได้นะฮะอันนี้คือจุดที่มันน่าจะ peak มากที่สุดนะในเส้นทางการเดินของมันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่าทางฝั่งสยามบล็อกเชนเนี่ยเขารวบรวมอะไรมาให้บ้าง เขาบอกว่ามีอยู่3 stage ที่จะมีการปรับตัวขึ้นไปหลังจากนี้ได้ก็คือ Digital Gold Bitcoin จะขึ้นไปถึงประมาณ 500,000 500,000 เหรียญจนถึง 1,000 ก็จะมีเขาเรียกว่า size Market Cap ที่ขึ้นมาเทียบไซส์กับฝั่งทองคำได้ ตอนนี้น่าจะอยู่ในอันดับแบบ ต่ำกว่า 10อะนะครับ ก่อนหน้านี้มีขึ้นมาแถวโซน 10 ได้นะครับ แล้วก็ stage ที่ 2 ก็คือ Reserve Asset ตรงนี้ พวกธนาคารกลางต่างๆ หรือว่าพวกประเทศต่างๆ เริ่มมีการเข้าไป reserve กันมากขึ้น ก็ราคาอยู่แถวประมาณ 5M จนถึงประมาณ 10M นะครับอันที่ 3 เลยเนี่ยที่เขาบอกว่าให้ขึ้นเป็นเหรียญทองเลยคือ world currency ก็คือทุกคนต้องใช้งานมัน เหมือนกับในฝั่งของดอลลาร์ตอนเนี้ย ถ้าแบบเทียบนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยความต้องการมันจะมีมากๆ เยอะมากๆ ทั่วโลกเลย เราลองหารจำนวนที่มันมีอยู่ณปัจจุบันของ Bitcoin ก็ได้ หรือว่าจุดสุดท้ายที่มันจะผลิตไปมากสุดใช่ไหมก็คือ 21 ล้านนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอมันหารกลับมาปุ๊บ ตัว value ของมันมันจะมาอยู่ที่ประมาณ 23 ล้านต่อ1 Bitcoin อันนี้คือขนาดไซส์ที่น่าจะมากกว่านี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวราคาที่เขาอาจจะบอกว่าเอามากาวไหมคือผมว่าจะเอามาเทียบกับ stage ที่มันน่าจะมีการปรับตัวขึ้นไปเป็นได้ นะครับ อย่าง3 stage ไปแค่อ่ะ Digital Gold Reserve Asset แล้วก็มาเป็น World Currency นะครับ ตรงนี้อาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะ อาจจะต้องรอดูกันนะครับ ซึ่งส่วนตัวก็มีการเก็บสะสมนะ ถ้ามันเป็น World Currency จริงหรือว่าเป็นReserve Asset จริงเนี่ย wealth ของเราที่เราได้มีการเข้าไปเก็บเนี่ย พวกไม่ว่าจะเป็นองค์กรต่างๆ บริษัทเนี่ยต้องรีบเข้ามาซื้อดูไหมรีบเข้ามาซื้อดังนั้นราคามันจะปรับตัวขึ้น นะครับ คราวนี้ มาดูกันถึงการสะสมทองคำตอนนี้กันบ้างนะครับ ว่าเขาบอกว่า ธนาคารกลางของโลกต่างๆเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยได้เข้ามา reserve ทองคำกันมากสุดเลยนะในรอบ 55 ปี นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ตัว price ราคาทองคำเนี่ยมันดีดขึ้นมาเนาะในภาพมันเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันเป็น cycle นะเป็น cycle นะแล้วก็ ตัวองค์กรหรือว่าบริษัทหรือว่าประเทศต่างๆเนี่ยยังมองว่าทองคำเป็น ตัวเก็บสะสม หรือว่าตัวที่จะต้อง reserve นะครับเป็นอันดับแรกมองเป็น priority แรกนะครับเมื่อเทียบกับ Bitcoin อาจจะต้องใช้เวลา นะครับอันนี้ก็เอาตัวเลขมาเพื่อนดูนะว่ามันมีการเก็บสะสมเพิ่มเติมมากขึ้นนะนี่ Central Bank นะครับ bring on gold เนี่ยขึ้นมาทะลุเลย <laughs> นะครับในช่วงปี 2022 นะแล้วเทียบกัน นะครับตั้งแต่ 2010 ด้วยนะครับแต่ record ที่เขา record มาเนี่ยตั้งแต่ 55 ปีเลย นะฮะคราวนี้มาดูกันในฝั่งเอาคอยที่น่าสนใจกันบ้าง น่าจะ attract หรือว่าดึงดูดนะให้คนเข้ามาซื้อกันนะครับหรือว่ามีสัญญาณอะไรบางอย่างเนาะตัวแรกคือ Bitcoin นะครับก็เป็นตัวหลักๆ ตัวพระเอกเนาะที่หลายคนมอนิเตอร์กันเข้าไปเก็บสะสมนะครับล่าสุดก็ Michael Saylor ใช่ไหมที่ซื้อไปเพิ่มอีก 2,500 นะครับ LTC มีการดีดกลับขึ้นมาก่อนหน้านี้เนาะแต่มันมีสัญญาณ divergence ให้เราเห็น แล้วก็มีการย่อลงมา รวมถึงการเบรกทะลุตัวแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญตรงนี้ด้วย ที่เราคุยกันในไลฟ์หลายครั้ง 75 ตรงเนี้ยเบรกทะลุลงมา ดังนั้นถ้าเกิดมันจะกลับขึ้นมายืนเนี่ยต้องขึ้นมายืนใน stage ตรงนั้นให้ได้นะครับLTC ในภาพ 4 ชั่วโมงดูเหมือนจะตั้งลำนะดูเหมือนจะตั้งลำนะครับ APE เนี่ยตัว YF นะ YF ยัดขับนะครับ ตัว coin ของเขาเนี่ยก็มีสัญญาณสามเหลี่ยมให้เห็นเนาะเนี่ย horizontal line ด้านล่าง แล้วก็มีตัว trend line ที่บีบลงมา บีบลงเรื่อยๆนะครับอาจจะต้องรอเบรกเนาะอันนี้ก็เป็นแนว trend line ที่ค่อนข้างสำคัญนะครับแต่ในภาพ 4 ชั่วโมงเนี่ยดูสวยมากเลยนะ ดูสวยมากนะครับICP มีการ break low ลงมาละ แล้วก็มีสัญญาณ bullish divergence ให้เห็นแต่ตรงนี้ตัว price ราคาก็ดูเหมือนจะขึ้นไปจ่อนะตัว trend line ตรงนี้ถ้าเบรกขึ้นไปยืนได้ก็ค่อนข้างสวยนะครับแต่ในภาพ 4 ชั่วโมงเนี่ยเบรกขึ้นมาละ BIT BIT เบรกขึ้นมาแล้ว แต่ดูเหมือนตัว volume เนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะครับ มีการกระโดดของ gap ราคาค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นใครที่เข้าไปเทรดก็พิจารณาในฝั่ง volume ด้วย ไม่ได้พิจารณาในฝั่งของตัวราคาอย่างเดียวนะครับ ในฝั่ง 4 ชั่วโมงเบรกขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นเอาคอยที่น่าจะมีคนจับตามองนะ เพื่อนๆก็ไปเป็นไอเดียในการลงทุนในการเทรดกันได้นะครับ วันนี้ก็มาแชร์กันในฝั่งของข่าวในฝั่งเทคนิคภาพรวมนะครับ ต้นปีก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันครับ และสรุปข่าววันนี้นะครับก็มีข่าวในฝั่งทองคำนะที่ธนาคารกลางทั่วโลกนะครับแห่กันเข้าไปตุนเข้าไปสะสมนะครับทำจุดสูงสุดใหม่นะครับในรอบ 55 ปีเลย ในฝั่ง Bitcoin นะครับก็มาพูดคุยกันถึงแต่ละ stage นะที่มันจะเกิดขึ้นได้หลังจากนี้นะครับร้านที่เป็นจุดสูงสุดเลยนะก็คือ World Currency นั่นเอง ซึ่งจะผลักดันตัวราคาเนี่ยให้ขึ้นไปแถวประมาณ 23 ล้านเหรียญต่อ1 Bitcoin เลย ถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency และก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ